1 2ค่ะขอกล่าวสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่คริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์ประจวบนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะเรียนราวีด้วยกันนะคะหัวข้อที่คริสตจักรของเราตั้งไว้ประจำปีนี้นะคะก็ยังคงเป็นบุคคลในพระคัมภีร์นะคะที่เราจะศึกษาด้วยกัน พี่น้องคะที่ผ่านมาเราได้เรียน ชีวิตของใครไปแล้วบ้างคะจำได้ไหมคะ จำได้ไหม ชักลักเมชักอาเบดเนโกนะคะนี่อาจารย์แม่ตอบนะคะถ้า เอลียาเอลีชาดาเนียลค่ะมีใครอีกไหมคะ ครบหรือยังคะ แล้วก็อิสอัคนะคะแล้วครบแล้วนะคะ อิสอัคด้วยนะคะ น่าสังเกตว่าทั้งหมดที่สอนมานะคะก็มักจะอยู่ในพระคัมภีร์เดิมเนาะ ใช่ไหมคะแต่วันนี้ข้าพเจ้าจะยกคนในพระคัมภีร์ใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่พระเยซูนะคะเพราะว่าเรารู้จักพระเยซูกันดีนะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของฉายาคนในพระคัมภีร์ พี่น้องพอรู้จักฉายาของใครบ้างคะ บิดาแห่งความเชื่อคือใครคะ อับราฮัมค่ะ ถ้าเป็นชัยดังดวงใจของพระเจ้าใครคะ ดาวิดถ้าเป็นผู้เผยพระวจนะเจ้าน้ำตาคือใครคะ เยเรมี มีใครอีกนะ อาสาวกที่ขี้สงสัยรู้จักไหมคะ โทมัส มีฉายาสาวกที่พระเยซูทรงรัก ยอห์นไหนคะ ยอห์นบัพติศมาหรือยอห์นอัครสาวก ยอห์นสาวกนะคะโอเค พอจะรู้จักบ้างแล้วถ้าเกิดว่า คนที่มีฉายาว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจคือใครคะ บารานาบัสนะคะวันนี้ คนที่ข้าพเจ้าจะยกมาคือบารานาบัสนะคะ บารานาบัสไม่ใช่คนที่โดดเด่นอะไรมากมายไม่ได้เป็นคนที่ มีชื่อเสียงเท่ากับเปาโลหรืออัครสาวกคนอื่นๆนะคะแต่ว่าชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่ข้าพเจ้าประทับใจแล้วก็อยากจะมาศึกษาด้วยกันกับพี่น้องนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูชีวิตของบารานาบัสเนี่ยเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ในเช้านี้เราขอประกาศรับรู้ว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นชีวิตและเป็นฤทธิเดชที่จะเสริมสร้างเปลี่ยนแปลงแล้วก็หนุนนำชีวิตของเราให้เป็นเหมือนกับพระองค์มากขึ้นในเช้านี้เราอธิษฐานขอเปิดใจออกพระองค์เจ้าค่ะ ยินดีและเต็มใจที่จะ เชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์และยินดีที่จะน้อมนำถ้อยคำของพระองค์นั้นให้มีอิทธิพลที่จะมี การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเสริมสร้างเกิดขึ้นภายในจิตวิญญาณลึกๆของเราพระองค์เจ้าขออย่าเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราฟังแล้วก็ผ่านไปแต่ขอฤทธิเดชของพระคำของพระเจ้านั้นที่จะยังคงอยู่และทำกิจในชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเชิญพระองค์ที่จะเป็นผู้ที่นำเราไปสู่ความจริงพระองค์เจ้าค่ะและให้ความจริงนั้นจะปลดปล่อยเราเป็นไทยและให้ความจริงนั้นที่จะทำให้เรามั่นคงอยู่ในทางของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเมื่อพายุขึ้นลมแรงมาเรายังคงยืนหยัดอยู่ได้พร้อมประกาศออกมาว่าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราที่พระเจ้าอยู่เคียงข้างเราและพระเจ้าอยู่กับเรา ขอบคุณพระองค์ ที่เรามีถ้อยคำของพระองค์เป็นหลักในชีวิตของเราอยู่เสมอเราขอบพระคุณพระองค์และเราขอถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราอาจจะรู้จักบารานาบัสนะคะ ที่จริงบารานาบัสเนี่ยเป็นฉายาของเขานะคะพี่น้อง บารานาบัสที่เราเรียกคือฉายาชื่อจริงของเขานะคะ ชื่อว่าโยเซฟนะคะ บารานาบัสเนี่ยชื่อว่าโยเซฟเราเปิดดูด้วยกันก่อนนะคะกิจการบทที่4ข้อที่36ถึง37นะคะ กิจการบทที่4ข้อที่36ถึงข้อที่37นะคะข้าพเจ้าจะอ่านให้พี่น้องฟังนะคะ โยเซฟที่บรรดาอัครทูตเรียกว่าบารานาบัสซึ่งแปลว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจเป็นเลวีชาวเกาะไซปรัสนะคะ มีที่ดินก็ขายเสียและนำเงินค่าที่ดินนั้นมาวางไว้ที่เท้าของพวกอัครทูตนะคะ สรุปแล้วบารานาบัสนะคะหรือว่าโยเซฟเนี่ย ชื่อจริงคือโยเซฟฉายานะคะหรือคนที่อัครทูตเนี่ยเรียกของเขาก็คือบารานาบัสซึ่งแปลว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจหรือคนแห่งการให้กำลังใจ นะคะพี่น้องถ้าวันนี้นะคะเราให้ใครสักคนหนึ่งข้างๆเราหรือคนที่อยู่ผ่านชีวิตของเรานิยามหรือว่าตัวเราเองนิยามชีวิต ตั้งฉายาให้กับตัวเองคิดว่า เราจะได้รับฉายาเป็นอะไรบ้างคะ เราจะตั้งฉายาตัวเองว่าอะไรคะ คนอื่นจะเรียกเราว่าอะไร เมื่อก่อนมีโฆษณาซิตรานะคะฉายาน้องเขาคือน้องดำ .com ใช่ไหมคะก็จะมีตั้งฉายาส่วน ตัวเราเองพี่น้องคิดว่า พี่ใครลองนิยามฉายาตัวเองให้ได้ไหมคะ ไม่มีใครกล้า ยอนนะคะพี่น้องยอนอัครสาวกเนี่ยในบรรดาอัครสาวกทั้ง12คนทุกคนอยู่กับพระเยซูเหมือนกันแต่ว่ายอนกล้า เพราะว่าเขามั่นใจว่าพระเยซูรักเขาแล้วเขาตั้งฉายาตัวเองว่าฉันคือคนที่พระเยซูทรงรัก วันนี้เราต้องกล้าสิ ตั้งฉายาให้ตัวเองหน่อย คนแรกอาจารย์เดมคะ ลูกแห่งการหนุนน้ำใจเป็นบารานาบัสนะคะเป็นบารานาบัสก๊อปปี้ เราประกาศลงมาด้วยความเชื่อด้วยกันพี่น้องไม่มีใครอิจฉาใครค่ะเราให้กำลังใจตัวเองไม่มีใครมาบอกว่าอุ๊ยกล้ายังกล้าดียังไงไม่มีใครว่าอย่างนั้นนะคะ มีใครตั้งฉายาอะไรให้ตัวเองไหมคะพี่อ้ำคะ ที่รักของพระเจ้าเห็นไหมอ้ำที่รักของพระเจ้า พี่น้องคนไหนอยากตั้งฉายาให้ตัวเองบ้างคะ ครูแป้มคะ ครูแป้มอยากมีฉายาอะไรให้ตัวเองคะ ให้อาจารย์กังวานตั้งให้ครูแป้มดีกว่าค่ะถ้าจะเรียกครูแป้มตั้งฉายาให้ครูแป้มว่าอะไรดีคะ เราจะสร้างความสามัคคี ตั้งให้คนอื่นได้ค่ะ เจ้าหญิงแห่งการปฏิบัติแน่นอนว่าตำแหน่งนี้หนีใครไม่พ้นนะคะคืออาจารย์แม่พรทิพย์ของเรานั่นเองนะคะ เป็นเจ้าหญิงด้วยสิคะเป็นเจ้าหญิงด้วย เป็นคุณนายแห่งการปฏิบัติ คุณนายแม่ เป็นคุณนายแม่เป็นแม่ใช่ไหมคะ อาจารย์กังวานเอาไหมคะตั้งไหมคะ ยังไม่เสร็จ ไว้กระซิบบอกข้างๆก็ได้นะคะ นึกไม่ออกแต่แน่นอนว่าเราแต่ละคนเราเห็นส่วนดีของเราเราเห็นสิ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ให้กับชีวิตของเราได้นะคะ บารานาบัสนะคะเป็นหนึ่งคนนะคะเขาอยู่เผ่าเลวีแล้วก็อยู่เป็นชาวเกาะไซปรัสนะคะเขาไม่ได้มีพื้นที่ที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือว่าอยู่ในอิสราเอลนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะอย่างแรกที่ชีวิตของเขาเป็นที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเนี่ย กิจการบทที่4ข้อ37บอกว่ามีที่ดินก็ขายเสียแล้วก็นำเงินค่าที่ดินมาวางไว้ที่เท้าของพวกอัครทูต ถ้าตามกฎบัญญัติแล้วนะคะคนที่เป็นเผ่าเลวีเนี่ยเขาจะไม่ได้รับมรดก ที่เขาจะไม่มีที่ดินในอิสราเอลเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้ตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิมบอกว่า คนที่เป็นเผ่าเลวีเนี่ยเขาจะมีพระเจ้าเป็นมรดกเขาจะไม่มีที่ดินไม่มีอะไรนะคะแล้วเขาจะมีการเลี้ยงดูชีพตัวเองด้วยการถวายสิบลดจากเผ่าต่างๆมาถึงชีวิตของพวกเขาดังนั้นชีวิตของพวกเขาเนี่ยมีเพียงแต่การปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในพระพาหรือในพระวิหารนะคะเขาจะไม่มีที่ดินไม่มีสัตว์ไม่มีสิ่งของอะไรเป็นของตัวเองแต่ว่า เนื่องจากว่า โยเซฟหรือบารานาบัสเนี่ยไปอยู่ในเกาะไซปรัสเขาก็สามารถมีที่ดินได้เพราะว่ามันอยู่นอกเหนืออิสราเอลนะคะเขาก็ขายแล้วก็เอามาวางไว้ที่แทบเท้าของอัครทูตเพื่อที่ไปช่วยนะคะ คนที่ยากจน ผู้เชื่อที่ขัดสนนะคะนี่คือสิ่งที่บารานาบัสทำ และอีกอย่างหนึ่งที่อัครสาวกต่าง ตั้งชื่อตั้งฉายาให้กับเขาว่าเป็นลูกแห่งการหนุนน้ำใจเพราะว่า บารานาบัสเนี่ยเป็นสื่อกลางนะคะหลังจากที่เรารู้จักซาโลใช่ไหมคะพี่น้องซาโลเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าคริสเตียนที่เชื่อในพระเยซูนะคะฆ่าฆ่าฆ่าแล้วก็ท้ายที่สุดพระเจ้าก็ทำให้เขากลับใจแล้วก็มาอยู่ในทางของพระเจ้าเมื่อมาอยู่ในทางของพระเยซูเขาอยากจะทำงานร่วมกันกับอัครทูตแต่ ผู้เชื่อที่ได้ยินชื่อของซาโลปุ๊บ ทุกคนยินดีต้อนรับไหมคะ ไม่ทุกคนก็กลัวไม่มีใครไว้วางใจซาโลเลยสักคนหนึ่งนะคะแต่ว่าบารานาบัสเป็นหนึ่งคนที่ลุกขึ้นมา แล้วบอกว่ามานี่ เขาก็พาบารานาบัสก็พาซาโลนะคะไปหาอัครทูต อัครทูตก็คือสาวก12คนของพระเยซูที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็บอกว่าเนี่ยเปาโลซาโลเนี่ยกลับใจจริงๆแล้วตอนนี้เขาก็มีประสบการณ์กับพระเยซูนะคะในกิจการบทที่9ข้อที่26ถึง30นะคะ เขาก็พาไปแล้วท้ายที่สุด อัครทูตทั้งหลายก็ยอมรับว่าโอเค ซาโลกลับใจจริงๆแล้วเราก็ทำงานร่วมกันกับเขานะคะและนี่เป็น ลักษณะหนึ่งของบารานาบัส นะเขาเป็นสะพานเชื่อมคนเข้าหากัน ในฐานะลูกของพระเจ้าพระเจ้าเรียกเราให้เป็นลูกแห่งสันติสุขใช่ไหมคะเราควรนำการคืนดีท่ามกลางความแตกร้าวท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่ามันจะ หันหลังให้กันแล้วนะคะให้เราเป็นดังบารานาบัส นะคะเป็นดังสะพานที่เชื่อมคนเข้าหากัน เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าเหมือนกับที่บารานาบัสได้ทำระหว่างซาโลกับอัครทูตนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะเมื่อ บารานาบัสเนี่ยนำซาโล มาทำงานกับอัครทูตแล้วแน่นอนว่าในการรับใช้ช่วงแรกนะคะ ในคริสตจักรยุคแรกเนี่ยไม่ได้ราบรื่นมีการถูกข่มเหงพี่น้องมีการถูกข่มเหงแล้วซาโลซึ่งเพิ่งกลับใจเนี่ยเหมือนกับว่าพอ อยู่ออกจากฝ่ายฟาริสีออกจากฝ่ายปุโรหิตมาปุ๊บก็โดนตามล่าตามฆ่านะคะรับใช้อยู่ก็เกิดความท้อใจเนาะแล้วเขาก็กลับไปเมืองทาซัสซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขากลับไปอยู่ที่นั่น นะคะแล้วก็เป็นบารานาบัสคนนี้อีกนั่นแหละนะคะในกิจการบทที่19ถึง26นะคะบทที่11ข้อที่19ถึง26ได้บันทึกไว้ว่า ซาโลเนี่ยเมื่อมีการข่มเหงเขาก็กลับบ้านไปกลับบ้านของเขาไปอยู่เป็นปีนะคะแล้วก็บารานาบัสเนี่ยก็ไปตามซาโลกลับมาบอกว่ากลับมาเถอะไปรับใช้กับผมนี่แหละไปด้วยกัน ไปรับใช้ด้วยกันนะคะชวนกลับมาแล้วก็พวกเขาก็ได้กลับมาประกาศเรื่องราวของพระเจ้าที่คริสตจักร อันทิโอกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ที่นั่นเองนะคะ ที่เมืองอันทิโอกนี้นะคะได้ชื่อว่า อะไรเป็นครั้งแรกนะคะ คริสเตียนใช่ไหมคะได้ชื่อว่าคริสเตียนเป็นครั้งแรกนะคะ กิจการบทที่11ข้อที่26นะคะสาวกได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนเป็นครั้งแรก นะคะด้วยการรับใช้ของเปาโลและบารานาบัสนะคะ เปาโลก็ได้กลับคืนสู่งานรับใช้เพราะว่ามีบารานาบัส ไปตามกลับมานะคะหนุนใจให้กลับมาสู่เส้นทางการรับใช้แน่นอนว่าวันนั้นถ้าเกิดไม่มีบารานาบัสนะคะไปตาม เปาโลกลับมาเราคงไม่ได้อ่านจดหมายฝากทั้ง13เล่มในพระคัมภีร์และเราก็คงไม่ได้รู้ว่า เปาโลรับใช้ยิ่งใหญ่ยังไงเราคงไม่รู้นะคะว่าคริสตจักรต่างๆทั่วมาถึงทุกวันเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ส่งใครบางคนและแน่นอนว่าชีวิตของเราก็เหมือนกันเราอาจจะมีช่วงเวลาที่เราเคยท้อแท้ใจเราเกือบจะหันหลังให้กับงานรับใช้หรือว่าหันหลังให้กับพระเจ้าพระเจ้าก็ส่งใครบางคนมา หนุนใจเราหรือให้กำลังใจเรา แน่นอนว่าบารานาบัสก็สำคัญสำหรับชีวิตของเราด้วยนะคะ และมากไปกว่านั้นพี่น้องขอพระเจ้าที่จะช่วยเรา เราขอกำลังจากพระเจ้าขอพระคุณจากพระเจ้าที่จะใช้สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นคำพูดของเรารอยยิ้มของเราเป็นบารานาบัสให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาจะเติบโตขึ้นที่เขาจะ สามารถยืนหยัดลุกขึ้นมาเดินในทางของพระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่ง พี่น้องเป็นได้อาเมนไหมคะ เราสามารถเป็นได้พี่น้อง เมื่อพระเจ้าให้เราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าใส่บางสิ่งบางอย่างไว้เพื่อที่เราจะเป็นบารานาบัสให้กับใครสักคนหนึ่งได้นะคะ บารานาบัสนะคะเขาร่วมรับใช้เคียงข้างกับ เปาโลนับจากนั้นนะคะแล้วก็เหมือนกับคริสตจักรอันทิโอกเนี่ยก็เริ่มส่งมิชชันนารีออกไปละ นะคะไปประกาศกับคนต่างชาตินะคะข้อบทที่13นะคะกิจการ13ข้อที่1ถึงข้อที่ 10ข้อที่1ถึงข้อที่3นะคะ บารานาบัสนะคะเป็นชีวิตที่โดดเด่นณเวลานั้น และเขาก็มี เปาโลหรือซาโลนะคะไว้เคียงข้างสำหรับเขาแล้วพอรับใช้ไปรับใช้มานะคะ พอออกไปเดินทางไปประกาศด้วยกันกลายเป็นว่าซาโลหรือว่าเปาโลเนี่ยรับใช้โดดเด่นกว่าเขาขึ้นมา รับใช้แล้วก็เหมือนกับเปาโลพูดดีเทศนาดีพอประกาศแล้วมีคนกลับใจเชื่อผ่านชีวิตของซาโลหรือว่าเปาโลเนี่ยมากกว่าตัวเอง แต่สิ่งที่บารานาบัสเป็นก็คือไม่มีการสกัดดาวรุ่ง ไม่มีการสกัดดาวรุ่ง เราจะเห็นว่าถ้าในวงการที่ไม่ใช่คริสเตียนหรือว่าในวงการอื่นๆถ้าเริ่มมีใครที่เหมือนกับจะโดดเด่นหรือว่าเก่งกว่าเราทำไมคะเราก็เริ่มหาบางสิ่งบางอย่างที่จะสกัดดาวรุ่งเราน่าจะรู้จักคำนี้นะคะสกัดดาวรุ่งไม่ให้เด่นเกินเราหรือว่าไม่ให้เด่นเกินฉันทุกคนฉันต้องเป็นที่หนึ่ง แต่สำหรับบารานาบัสไม่ใช่ เขายินดีแม้ว่าตอนไปครั้งแรกเขามีบทบาทเป็นผู้นำเหมือนกับเป็นพระเอกนะคะแต่พอทำไปทำมาเอ้า เปาโลเก่งกว่าเปาโลโดดเด่นกว่าเขายินดีและยืนเคียงข้างผลักดันให้เปาโลไปข้างหน้า นี่คือสิ่งที่เราควรมีนะคะคือการที่เราจะดีใจเมื่อมีคนที่เด่นกว่าเราหรือไปได้ไกลกว่าเราเราจะดีใจแต่เราจะไม่อิจฉาหรือเราจะไม่สกัดดาวรุ่ง ไม่ใช่วิถีของลูกของพระเจ้าที่จะสกัดดาวรุ่งอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะที่บารานาบัสเขามีหัวใจเช่นนี้เขาพร้อมส่งต่อคนที่อยู่เคียงข้างเขา คนที่ล้มลงไปเขาฉุดให้ ลุกขึ้นยืนได้เมื่อเขาเดินได้ ดันเขาสนับสนุนเขาให้ไปไกลกว่าที่ตัวเขาเองสามารถไปได้ นี่คือสิ่งที่หัวใจที่บารานาบัสเป็นนะคะ และเมื่อเขาทำอย่างนี้นะคะ บารานาบัสเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้โอกาสคน ให้โอกาสคน เมื่อรับใช้กันไปกันมานะคะมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่พวกเขาต้องเดินทางไปประกาศด้วยกันในกิจการบทที่15นะคะ แล้ว บารานาบัสก็อยากจะพายอนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องยอนมาระโกนะคะอยากจะพามาระโกที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเขาไปด้วยแต่เปาโลบอกว่ายังไงคะ ไม่พาไปเพราะว่ามาระโกเนี่ย โลเล ไม่ชัดเจนทำอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยต้อง แยก ไม่ใช่แตกแยกนะคะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะเพื่อที่จะไปทำงานรับใช้ของพระเจ้าก็คือเปาโลก็เลย ไปกับคนที่ชื่อว่าศิลาสนะคะแล้วก็บารานาบัสเนี่ยก็ไปกับมาระโกนะคะในกิจการบทที่15ข้อที่36ถึงข้อที่41นะคะพี่น้องสามารถจดไว้หรือไปอ่านแล้วก็หรือว่าสามารถดูตามได้นะคะ บารานาบัสพามาระโกไปรับใช้ด้วยนะคะแต่ว่า เปาโลบอกไม่อยากเอาไปเขาก็เลยแบ่งเป็นสองทีม แต่ว่าท้ายที่สุดพี่น้องคะ เราจะเห็นว่าบารานาบัสเนี่ยสร้างคนได้ท้ายที่สุดเปาโลเนี่ยกลับเรียกมาระโกว่าเป็น ผู้ร่วมงานที่สัตย์ซื่อหรือเป็นที่รักของเขาและมีประโยชน์ต่อชีวิตของเขานะคะขอหนึ่งคนนะคะที่จะอ่านฟิเลโมนบทที่1ข้อ24ฟิเลโมนมีแค่บทเดียวนะคะ ฟิเลโมนข้อที่24นะคะแล้วก็ ขอแก้วนะคะที่จะอ่าน2ทิโมธีบทที่4ข้อที่11นะคะ ฟิลิโมนข้อที่24นะคะ แล้วก็2ทิโมธีบทที่4ข้อที่11
รวมทั้งเพื่อนร่วมงานของผม มาระโก อาคาคัส เดมาส และลูกาก็ฝากความคิดถึงมาให้กับคุณด้วยเหมือนกัน
เปาโลเรียกมาระโกนะคะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานหลังจากที่ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่เอาไม่ไปด้วยไม่ขอร่วมงานด้วยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็2ทิโมธีบทที่4ข้อที่11ค่ะ
มีเพียงลูกาคนเดียวที่อยู่กับข้าพเจ้า จงไปตามมาระโก และพาเขามาด้วย เพราะเขาเป็นประโยชน์ต่อข้าพเจ้าในพันธกิจ
เห็นไหมคะแล้วก็จะเห็นว่า มาระโกเป็นประโยชน์ต่อข้าพเจ้าในงานพันธกิจท้ายที่สุด เราก็เห็นว่า แน่นอนว่ามาระโกได้รับการสร้างผ่านบารานาบัสนะคะขอบคุณพระเจ้าที่วันนั้นบารานาบัสไม่ตามเปาโลแล้วว่าทิ้งก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่บารานาบัสบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเขาไม่เอาไปก็ไปกับเรา นะคะ ชีวิตของบารานาบัสพร้อมที่จะช้อนคนที่อ่อนแอ แล้วก็ไม่ดูถูก พร้อมที่จะเคียงข้างเสมอ นี่คือชีวิตของบารานาบัส นี่คือเหตุผลที่ข้าพเจ้ายกชีวิตของบารานาบัสขึ้นมานะคะที่จะมาสอนในวันแบ่งปันกันในวันนี้เพราะว่าชีวิตของเขาเป็นแบบอย่างถึงแม้ว่าชีวิตของเราไม่ต้องการการโดดเด่นอะไรมากมายเราไม่จำเป็นที่ต้องมีชื่อเสียงแต่พี่น้องเราสามารถที่จะอยู่เคียงข้างใครสักคนหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับเขาในยามที่เขาท้อแท้หรือ ให้กำลังกับเขาในวันที่เขาต้องใช้พลังงานอย่างเยอะในการที่จะก้าวเดินไป และพี่น้อง เราสามารถเป็นบารานาบัสได้ให้กับใครสักคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเรา แค่วันนี้เราบอกกับพระเจ้าด้วยกันว่าพระเจ้า ลูกรู้ว่าโดยตัวของลูกลูกไม่มีอะไร แต่เมื่อพระเจ้าจะใช้ให้ลูก หนุนใจใครสักคนหนึ่งลูกพร้อม และในวันที่ลูกต้องการใครสักคนหนึ่ง ขอพระเจ้าส่งบารานาบัสมาให้กับลูกเพื่อที่ลูกจะสามารถก้าวเดินต่อไปได้แน่นอนว่า ชีวิตของเราเราไม่สามารถที่จะ one man show ที่บอกว่าฉันเก่งฉันเข้มแข็งฉันไม่ต้องการใครมาหนุนใจก็ได้ ไม่เลยพี่น้อง เพราะว่าพระเจ้าสร้างเราให้เป็นพระกายพระกายมีหลายอวัยวะซึ่งต้องปฏิสัมพันธ์กันต้องสนับสนุนกันต้องช่วยเหลือกันและกัน ในเช้านี้พี่น้องได้รับอะไรจากสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดไปอาจจะเป็นหนึ่งอย่างสองอย่างหรืออาจจะเป็นหนึ่งคำ เราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าผู้สร้างฟ้าและแผ่นดินโลก และพระเจ้าสร้างทุกอย่างแล้วทรงเห็นว่าดี แสดงว่าพระเจ้าไม่เคยสร้างขยะ พระองค์เจ้าค่ะขอให้เรามีความเชื่อเช่นนั้นว่าพระเจ้าไม่เคยสร้างอะไรที่ไม่ดีแต่มีมารซาตานต่างหากที่ทำให้ทุกอย่างมันบิดเบือนไป พระองค์เจ้าค่ะขอสวมหัวใจแบบพระองค์นั้นให้กับเราสวมสายตาแบบพระองค์ให้กับเราที่เราจะยังคงเป็นคนที่มีความหวังในชีวิตมีความหวังในผู้อื่นอยู่เสมอข้าแต่พระเจ้าแม้ว่าสถานการณ์จะพูดกับเราว่าอย่างไรก็ตามหรือแม้ว่าสายตาเนื้อหนังเราจะมองเห็นว่ามันหมดหวังแค่ไหนก็ตามข้าแต่พระเจ้าแต่ขอพระวิญญาณของพระเจ้ายังคงกระซิบให้ดังภายในว่ามันยังมีความหวังพระองค์เจ้ามันยังคงดีอยู่พระองค์เจ้าข้าโปรดช่วยเราพระองค์เจ้าโปรดช่วยเราที่เราจะเลือกฟังพระองค์มากกว่าที่เราจะเชื่อตามสถานการณ์ พระองค์เจ้าข้าและมากไปกว่านั้นขอพระองค์ทรงใช้เราพระองค์เจ้าข้าใช้ชีวิตของเราใช้ทุกสิ่งที่เรามีพระองค์เจ้าข้าทั้งหมดที่พระองค์ใส่ไว้ให้กับเรา เริ่มเป็นพรต่อผู้อื่นข้าแต่พระเจ้า พระองค์เจ้าข้าเอาทุกคำโกหกออกไปว่าคนอย่างเราจะเป็นอะไรเป็นพรให้กับใครได้เอาออกไปพระองค์เจ้าข้าทุกคำโกหกนั้นออกไปพระองค์เจ้าชีวิตของเราแม้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พระองค์สร้างให้เราเป็นพรได้พระองค์เจ้าพระองค์สร้างให้เราเป็นพรได้ขอพระองค์ใช้คำพูดของเราที่จะหนุนใจใครบางคนใช้สายตาของเราพระองค์เจ้าข้าที่จะมองแล้วก็คนรับรู้ถึงความรักของพระองค์ใช้รอยยิ้มของเราพระองค์เจ้าข้าเพื่อที่จะส่องสว่างไปสู่ความมืดมิดในชีวิตของใครบางคนข้าแต่พระเจ้าใช้ Facebook ของเราพระองค์เจ้าในการที่จะนำใครสักคนหนึ่งมาถึงความรักของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าคะขอพระองค์ที่จะทรงช่วยเราและใช้เราให้เราเป็นถุงมือของพระองค์ที่พระองค์จะสวมใส่แล้วก็แตะต้องใครบางคนข้าแต่พระเจ้าและลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมผู้คนมากมายเหลือเกินพระองค์เจ้าในชีวิตของเราที่ได้คอยเสริมสร้างหนุนใจและเชื่อในส่วนดีของเราอยู่เสมอพระองค์เจ้าข้าขอบคุณเขาเหล่านั้นที่เป็นตัวแทนของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพราะนี่คือความสวยงามแห่งพระกายของพระองค์นี่คือความสวยงามแห่งคริสตจักรของพระองค์คือการที่เรามีกันและกันเมื่อคนหนึ่งล้มลงพระองค์เจ้าอีกคนหนึ่งจะพยุงกันขึ้นเมื่อคนหนึ่งอ่อนแอลงหนึ่งคนได้อธิษฐานเผื่อพระองค์เจ้าคือภาพที่เราจะจับมือและก้าวเดินไปด้วยกันเราจะไม่ช่างชื่อเสียงให้กับตัวเองหรือว่าเราจะอวดว่าเราเข้มแข็งกว่าใครแต่ความเข้มแข็งของเราก็เพื่อจะเป็นพรให้กับผู้อื่นพระองค์เจ้าค่ะเพราะเราคือพระกายพระองค์เจ้าเพราะเราคือครอบครัวในพระองค์ขอทรงช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะเราประกาศการรักกันประกาศความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันประกาศความรักความพะวงซึ่งกันและกันเกิดขึ้นในคริสตจักรเราสั่งขับไล่ทุกอำนาจมืดวิญญาณชั่วแห่งวิญญาณแห่งการแตกแยกนั้นออกไปวิญญาณแห่งการชิงดีชิงเด่นนั้นออกไปจากคริสตจักรของพระองค์เพราะนั่นไม่ใช่ค่านิยมของพระองค์ค่านิยมของพระองค์คือกันและกันพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์และอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ